เอาเอาใหม่วะ
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับรายการ ทู โฟร์ ที เราอะไปเล่นนอกรอบมาเว้ย เมื่อกี้เนี่ยหืมเกือบหาทางกลับบ้านไม่เจอ
กูล่ะ แล้วกูล่ะ
นี่ แล้วเรา แล้วเราก็ได้เหล็กมาห้าสิบเจ็ดก้อน
แล้วกูล่ะ
เราไปเล่นนอกรอบมาแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆเออ
แล้วกูล่ะ อยู่ในถ้ำเนี่ย มึงคิดบ้างไหม ว่ากูจะตายในถ้ำ
โอ้ย
เขาตกลาวาตายไม่เป็นไร
เออ มีของเยอะไหม
เยอะมาก
มีอะไรบ้าง
ทอง
กี่ก้อน
ยี่สิบห้า
ถึงเลย
เออเขาขุด
ตอนเนี้ยต้องการถ่านเว้ย
เขาทำที่เก็บเหล็ก ถ่านเขามีประมาณยี่สิบวันถ่านเขามีประมาณห้าสิบก้อนเขาขุด
เออเราแต่เลย
ระหว่างทางทุกที่ ทุกเวลา
โอ้ยอยากได้ถ่านมากเลยตอนเนี้ย
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะจัดการถ่านให้เองครับ
เออ เข้าได้ไหม
นี่เขาได้แบบปู
อืม อย่าโกงแล้วกัน
อืมเจ้าถ่าน จะขึ้นไง <laughs> มันไม่ไหวเว้ย จะขึ้น
แล้วเราออกจากเกมเลยนะ
ไม่
ต้องออก
ไม่ปูหรอกแค่แค่จะตายเฉยแค่แค่จะวาร์ปไปหาชื่อเพียง
ไม่ไม่เชื่อ
แล้วก็ไม่ปู แล้วก็เล่นตามสบาย แบบของไม่ตกเขาจะตายแบบของไม่ตกไงมาทำแบบนี้แล้วตายของไม่ตก ถ้าไม่เล่นวันนี้
เจอแกะแล้ว
อาจ slither dot io ได้เขาจะปูอะไร
ฉันมันแค่วายร้าย โอ้ได้สองอันเลยเหรอ แกะน้อยขอบคุณ
มันมันทีก็ได้สองอันบางทีก็ได้ห้าร้อยอัน
ไม่ถึง อย่าโม้อย่าโม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพียมเห็นเขาเข้าไหมนั่นไงได้แล้วอ้าวตาย
สุดน้ำหนา
โอ้ช่างมันเถอะเขาวางหาเพียงไง เอ้าทำไมเพื่อนไม่เห็นวะ เอ้ยบักเอ้ยเอ้ย เอ้ยตกโลก <laughs> อะไรวะ อุ้ยเกิดตรงไหนวะ เกิดที่ใหม่วัด
วัด
อืมกูชาตินี้ไม่มีเพื่อนแล้วอะไรวะ มาหาเพื่อน
บินมาดิ
เกือบตาย เฮ้แสดงพิกัดด้วย เออพิกัดพิกัด เออถ้าพิกัดเยอะๆอาจจะเจอเพชรด้วยเขาเขาเรียนมาตั้งแต่เด็ก อุ้ย
เลโอ
ครับ
อยากได้ถ่านมากเลยตอนเนี้ย
มีอะไร เอาเลยครับผมจัดการให้ครับ เอาสั่งผมได้นะครับคุณจะเอาอะไรครับ
เอาถ่าน
กี่ก้อนครับ
กี่ก้อนก็ได้มา
เอาได้เลยครับ
เราจะเอาแค่ถ่านนะจ๊ะท่านผู้ชม
เอ้ยโอ้ดาบวิชาเต็มร้อยตีด้วย เดี๋ยวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนจะตาย เออ เออเนี่ยก็รู้เลยไอ้หนู
เจ็บปากว่ะ เออ ตอนนี้ก็ผ่านไปสามนาทีแล้ว <laughs> เราต้องดูด้วย เพราะว่าถ้าเกิน ถ้าถึงสิบห้านาทีหรือเกินสิบห้านาทีเป๊ะ มันก็จะดาวน์โหลดให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้ เออใช่ เรารู้แล้วเราจะเอามาทำอะไร ลืมไปเลย
มาเลยหนูเขาถ่านมาให้เว้ย ทำหัว
เฮ้ย ทำอะไรวะ
<laughs> อย่าเบียดบาเลยแหมเอาถ่านไหมพี่แอม เอาถ่านไหม
เอาเอาดิ
นี่เจ้าของเซิร์ฟเว้ย เอามาดิ ให้แล้วเนี่ยไม่เอา เฮ้ยให้ไม่เอาข้างหลังอะเนี่ย นั่นนะ นี่เอาโทษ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 เอ้ย
เฮ้ย ออกเข้าใหม่เลย
แป๊บไม่บวก ของหายว่ะพี่แอมเอาดีวะเอาดีวะ
ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องอันนี้เลย
โอเค
ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะท่านผู้ชม
อุ๊ยตกไม่ตายตายไม่ตก
ไม่มีหัวใจ
มี
นั่นไง ไม่มีหัวใจ
มี พี่แอมดูข้างบน
ก็บิน เฮ้ย ลีโออย่าโกงดิวะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ จะเล่นปีกครับ
โอ้ย
เรื่องว่าพี่ปีกเอ็นชาร์จได้พี่แอมเรื่อง
ดีเลย
ฮะ
ฮะ
ปีกมันเอ็นชาร์จได้พี่แอมเรื่อง
ลุงแต่ปีวังโวแล้ว
หรอ
อ่า
นี่
โอเคนี่คือเจอชมวิวชมชมวิวอีกที่หนึ่ง
ฮึ
อะไรจะสวยปานนั้น
เตรียมชมวิวตรงนั้นให้ดีเลยจะมีใครบินล่องลอยขึ้นมา
อื
เนี่ย
ม เออ ลงแล้วเฟส
เตรียมดูก่อน ดูให้ดีนะ
ไม่ ไม่
ไม่เสียงไหมของความล่องลอยอันไกลโพ้น
ผีมาครับ ผีมา
เออแหลกแหลก อุ้ย
ลีโอหยุดโกงเหอะ หยุดบินอันนี้เหอะ
โอเคครับ
พี่จะแคสเกมนะเว้ย
ครับ
โอเคตรงนี้ก็โอเค
ไม่มีของใช้ไม่ต้องห่วง เปิดแล้วไม่มีเสียงประตูบ้าน
เฮ้ย
อุ้ยพี่ยมบ้านสร้างบ้านสวยจังวะ
โอ้ได้ยี่สิบกว่าก้อนเองเหรอ เอาอันนี้ยัดเข้าไปเพิ่ม
อุ้ยทำไมพี่ยมได้หกสิบสี่เลยเหรอ ไม้อะ
ตรงนี้ก็ โอ้ พี่คงไม่ได้โกงหรอกเลยโอ
โคตรเท่อะ
เล่นนอกรอบ
อุ้ยเอาไปปิดประตูไปเปิดประตูแล้วมันปิดวะ
เดี๋ยวผมก็เล่นนอกรอบแล้วโกงโกงนี่บ่า เอาไม้หกสิบสี่อันมา บอกกันตรงนั้นไม่ได้โกง
ใช่ไม่ได้โกง เออขุดเองใช่ไหมพี่แอม
เออขุดเอง
ตอนนั้นมันลงไม่ได้ มันเกินสิบห้าใช่ไหม
อืม
เราไป แล้วเราก็เข้าถ้ำ
ตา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 เดี๋ยวต้องไปหาเมล็ดซีด ขอเมล็ดซีดหน่อย
โอ้ยโอ้ยอะไร อะไรครับ
อยากได้เมล็ดซีดอ่ะ
เขาเป็นแอดมิน เอาอะไร
สงสาร เมล็ดซีด
อะไรซีด
มา เราจะปลูกข้าว
เดี๋ยวแอด
แล้วเราก็จะเปิด
แอดมินต้องลองหน เห็นเข้าไหม
โปรดเถอะเร็ว
เมล็ดฟีดคืออะไรวะ
พี่ พี่ พี่ถ่ายคลิปเร็ว
รู้แล้วเมล็ดฟีดคืออะไรวะ
ไอ
เนี่ยเหรอเมล็ดข้าว
เออ นั่นแหละ
หกสิบสี่อ่ะ จัดไป ดูข้างหลังพี่แอม
เดี๋ยวเราจะมา
อ่ะข้างหลัง
เขาอยากได้แตงโมด้วย
แตงโมแบบเป็นๆหรืออะไร
แบบตายๆมั้ง
ต้นอ่อนฟัก อะไรดิมันมีสองอ่ะเมล็ดเมล็ด เฮ้ยเดี๋ยวเขาให้ของดีมีมีคุณค่าอย่าอย่าตีพี่แอมอ่ะ ยังไม่เอาอ่ะ
กระดูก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 
แป๊บนึงเอา
กระดูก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 
เอาเอา เอาให้หมด
อะไรวะ
เมล็ดเมล็ดพันธุ์ต่าง
กระดูก
ๆมันดูกเหรอ เดี๋ยวจัดให้ไอ้หนู
กระดูก กระดูก
เดี๋ยวจัดให้ก็บอกอยู่
กระดูกตอนนี้เราเหมือนจะไม่เอาชีวิตรอดกันแล้วเพราะไอ้นี่มันเข้ามา
เอื้อ เอื้อ
เย่ ไปเราจะไปทำสวนกันดีกว่า
เฮ้ยทำไมทำไมเขาวางหาพี่ยังไม่ได้วะ
ไหนว่าไหนว่าไม่มีน้ำเลยว่าเออเออเออเจ็บ
เฮ้ยหาบ้านไม่เจอเฮ้ยไอ้หนู
เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงไหนดี สร้างบ้านวะ โอ้ใครปลูก
จากเอื้อตาย <laughs> ตกว่าตาย
ใครปลูก
เอาเขาปลูกยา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 
ใครปลูกต้นไม้
ต้นอ่อนของเขาเขาฟักไข่ไว้ตรงนั้น
โอเค เดี๋ยวเราก็จะแบบปลูก อันนี้ก่อนเนาะ เออขุนมัวเลยกูนี่ เอ้า เฮ้ยงงเอ้าใครเอาปีกมาใส่ไว้
ฮะปีก เหรอ
อืมอืม
เฮ้ย ไว้ไหนวะเออหลุด
รีโอออกแล้ว
หลุดเว้ยไอ้หนู
รีโอออกใช่ไหมพี่รู้
หลุด
ออก
มีมีโฆษณามาเลยหลุด โฆษณาโป
โอเคมา แปดนาทีแล้ว
วันวันวัน
นั่นไงออกแล้ว
เขาหลุด ดีซีมาเตอร์หลุด
ห้ามเข้าแล้ว เออแล้วเราจะทำอะไรเนี่ย
เอาเราพี่ยังไม่เอาไอ้นั้นเหรอ
เอาไอชิบหาย
เขาเป็นแอดมินในเซิร์ฟเว้ย
แอดมิน
ลองหวนจะตายมึงดูใครตี
ไม่รู้หรอกใครเตี้ย จะเล่าให้ฟังเว้ยไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งมา
กดคนตี
ในอันนั้นอะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบ survival
มามาไอแมปอันนั้นนะ
แบบ Skywars
ไม่ใช่ ในอันนั้นอะที่มันเล่นด้วยกันออนไอที่ต้อง
เป็นพวกกันนะ
ไม่ไม่มันเปิดให้เล่นเซิร์ฟต่างๆอะ เอออันนั้นแหละ ที่มันมีแอดมินอยู่ด้วย เออ นั่นแหละ
นั่นแหละเขาเป็นแอดมินมาแก้
ไปเล่นดู
โคตรกาก แอดมินทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เจอเลย โอ้ แอดมิน พี่เคยเล่นนะ แอดมินอะมันทำได้หลายอย่างเลย
เสกของนู่นนั่นนี่ แต่มันไม่เสกให้กูเลยกูสาดเรียกมันมาเฮ้ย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 
โอ้ตอนนี้ปวดหัวมาก
เขามาแล้วเอ็มเอ็มซีมาแล้ว อืม อีแอมยาวกระดูกไหม ฮะ
ไม่รู้เลย
เขากำลังเอา
ชาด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 ัมชาดำ
เอาเพชรมาครับ เอ้า
ลิโอ
นอนทำไม ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ลิโออย่าโกงมากดิวะ เออ จะไม่ได้เป็นเอาชีวิตรอดแล้วเนี่ย
<coughs> ชีวิตรอดดิ
สวัสดีครับ ลุง ลุง ลุง
เขาเป็นคุณลุงแซนดี้ดีกว่า
เซนดี้
ก็จำมาได้เหรอที่พี่แชมป์เล่น
เซนดี้บ้าเลยล่ะ
แลกของตรงนี้ได้ เอาเอาเพชรมาแลกถาดสองอัน เพชรหกสิบสี่แลกถาดสอง ส่วนถ้าอยากได้เพชรเอาเอาข้าวมาแลกเพชรหกสิบสี่อัน
อืม
ข้าวหนึ่งอันแลกเพชรหกสิบสี่อันครับ
เหรอ
เออ ของเขาอะ
อ๋อมันตั้งได้ด้วยเหรอ
ไม่ แล้วมันห่วงไอ้หนู พี่อะจะบินไปหาน้องเอง เอ้ยดูข้างบนฟ้า ข้างบนฟ้านี้
เฮ้อ
มันช่างสวยงาม ลงไปในถ้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอว่า
มึงเอาปีกกูไปทำไม
เราว่าอันนี้ดีกว่า
เอาปีกกูมาคืนได้ไหม ได้ไหมเอาอะไร
เดี๋ยวไปเล่นมินิเกมดีกว่าเนาะ
โอเค ไป
เดี๋ยว part นี้ให้จบก่อน
ขอโกงให้เสร็จก่อน เฮ้ยทับ อุ้ย แหลกเลย เอ้ยไอ้หนูเอาอะไร พี่อะจัดให้ พี่จัดของดี
เอาเฮ้ย จะตีหาพ่อคุณเหรอ
บินเลย บินเลยบินบินเลย บินไปบ้านเลย
ไหนว่าบ้าน โอ้ย
แต่เขาบินให้ดูไอ้หนู บินไม่เป็นอะไร
ไป จะไปให้สุดขอบฟ้าเออเอือ
เออ เตรียมดูเขาข้างบน ดูข้างบน
เอาเออเออตกหล่น
เฮ้ย เตรียมดูข้างบน
อืมอืม
ข้างบนฟ้า
อืม
ข้างบนฟ้า
อืม
ฟิง บินมาแล้ว
ไปรีบเลย
พี่แอมถึงบ้าน
คนบ้าอยู่แถวนี้ไม่เอาไม่เอาตาย
เออ ตายเพราะปีกเว้ย
มา
ปีกมันเร็วเร็วแรง
โอเค
ปีกมันเร็วฟ้าเจ็บ
ไปแล้ว ปาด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 
แค่แตะแค่แตะไปสุดขอบฟ้าแค่นี้มึงก็ตายแล้วหรือยังไง
เราจะทำอยู่เงี้ย มันแหลกมากเลยท่านผู้ชมตอนเนี้ย
เออโคตรแหลกอะเซิร์ฟใครวะ เซิร์ฟกู
ไอคนมาเล่นก็โกงจริงๆเฮ้ยยะ
เฮ้ยกระโดดฮึบเนี่ยพี่ครับ โอเคครับอืมนะ อาบน้ำรอ อย่างสบายใจเฉิด
จับ โอเคต่อไป เอา
แต่แต่ไปสุดขอบฟ้า
จะไปให้สุดขอบฟ้า
ปิ้ว
นั้นไม่โชคชะตาไม่เข้าใจ อันนี้เมล็ดแตงโมใช่ไหม งั้นเอา
นายครับให้อันนี้เอาไหมครับ
บัตเทิลแฟน ไหน
ขายครับเมล็ดหนึ่งอันครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
พี่แอมเมล็ดหนึ่งอันครับ
อันนี้
พี่แอมเอาไหมครับเมล็ดหนึ่งอันแรกเอ็นโพสี่อันครับ ให้ฟรีครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผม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 
อยากได้กระดูกอะกระดูกกระดูกกระดูก
ก็กระดูกได้เลยครับผมเป็นนักล่องหน
อยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไร
แป๊บเดี๋ยวเสกยาล่องหนดิ ไม่ได้แต่มันไม่ได้เป็นแอดมินด้วย โอเคเราเสกยาล่องหน เออแหละ
เดี๋ยวออกเหรอ
ฮะ
ออกทำไมอ่ะ
ไม่ได้ออก ออกเหรอ ไม่ได้ออกเนี่ย ตรงเนี้ยใกล้ๆ เนี่ย หายตัวเนี่ย อินถือยาไหมเนี่ย
เออเร็วๆ เฮ้ย
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ เอานี่แหละครับได้เลยครับนี่ครับนี่ครับ
เร็วเร็วเร็ว
นี่แหละครับ
เร็วไม่ใช่ เพชรมันไม่สำคัญหรอกยังไงครับอะ
อะไรเอาอะไรอ๋อละเอาอะไร
เร็ว
กระดูกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มา
เอามาดิมาเอาดิ ไม่ไม่เอาเหรอ
กระดูกกระดูกกระดูก
อ๋อกระดูกเดี๋ยวยาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจัดการให้พืชพันธุ์ผลไม้ขอกระดูกนะ กระดูกมาตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อน ไม่ต้องห่วงครับผมมีกระดูกเยอะครับ
เออเดี๋ยวตอนนี้เราก็ปลูกผักแล้วอ่ะ ขี้เกียจแล้วโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe
เตรียมเดี๋ยวค่อย
และ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
อย่ากดแชร์
เขาจัดการให้อยู่
โอเคไหมอย่ากดแชร์นะ ไม่อยากให้ใครเห็น ว่าเราเล่นแย่แค่ไหนโอเคบ๊ายบายถ้าคนไม่ชอบคลิปนี้ก็มึงก็ไม่ต้องดูเออครับแค่นี้ อืมบ๊ายบายจุ๊บๆ